สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง ONLY MAN U กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตข่าวสารของทีมปีศาจแดงอีกเช่นเคย โดยมีเรื่องราวของวิกเตอร์ ยอเคเรสที่เกือบจะได้ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง และความคิดเห็นจากไมเคิลโอเว่นนะครับที่พูดต่อรูเบนอโมริม ก่อนจะไปเริ่มอัปเดตกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ONLY MAN U ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เป็นการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนที่ได้เปิดเผยถึงเบื้องหลังของดีลวิกเตอร์ ยอเคเรสที่เกือบจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะย้ายซบทีมอาร์เซนอลนะครับ โดยก่อนหน้านี้เอเย่นต์ของยอเคเรสได้ออกมาบอกว่า สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับทีมต้นสังกัดของเขาสามารถตกลงรายละเอียดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายแล้วตัวยอเคเรสเองเนี่ยต้องการที่จะไปร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้น โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่า สปอร์ติ้ง ลิสบอนได้ตกลงค่าตัวกับทีมปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อย โดยค่าตัวเนี่ยน้อยกว่า แต่โบนัสและออปชั่นพิเศษเนี่ยมากกว่าในภาพรวม ฝั่งทีมปีศาจแดงเองก็พร้อมที่จะตกลงดีลนี้ และมองว่าดีลเนี้ยเป็นดีลที่โอเค แต่สุดท้ายปัญหาก็คือตัวนักเตะอย่างยอเคเรสที่ต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลอย่างเดียวนะครับ สปอร์ติ้ง ลิสบอนได้พยายามอย่างมากนะครับที่จะผลักดันให้ยอเคเรสเนี่ยย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดง แต่สุดท้ายยอเคเรสเองกลับเลือกที่จะอดทนและรออาร์เซนอลเพราะเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้นนะครับ สุดท้ายแล้วบทสรุปของดีลก็เลยเป็นไปตามที่เราเห็นนะครับว่ายอเคเรสได้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในท้ายที่สุด ไปกันต่อที่อัปเดตที่สองนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไมเคิลโอเว่นที่ได้ออกมาปกป้องระบบของรูเบนอโมริม ว่าการพ่ายแพ้ของทีมปีศาจแดงเนี่ยไม่ได้มาจากระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบนอโมริม โดยโอเว่นได้พูดว่าการโทษระบบหลังสามเป็นต้นเหตุหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าขายหน้านะครับ โอเว่นกล่าวเพิ่มเติมว่าตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือ ทีมปีศาจแดงเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วไม่รู้กี่คน พอไม่ work สุดท้ายก็โทษนักเตะ ทั้งที่ซื้อนักเตะระดับโลกเข้ามานับพันล้านปอนด์ ต่อมาก็โทษทีมซื้อขายโทษบอร์ดบริหารและโทษสนามซ้อม และปัจจุบันก็มาโทษที่ระบบหลังสาม โอเว่นยังได้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับว่าในตอนที่เอริกเทนฮากคุมทีม ทีมปีศาจแดงก็เล่นระบบหลังสี่ แต่ก็เล่นแย่ไม่ต่างกัน โอเว่นกล่าวทิ้งท้ายว่าผมไม่ได้บอกว่าระบบของอโมริมนั้นดีที่สุด แต่ถ้าจะโทษว่าทีมฟอร์มตกเพราะเล่นหลังสาม มันก็ตื้นเขินเกินไป เพราะต่อให้กลับไปหลังสี่แล้วเล่นแย่เหมือนเดิม เสียงด่าก็คงยังไม่ต่างกันหรอก และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของโอเว่นต่อทีมปีศาจแดงณเวลานี้นะครับ และนั่นก็เป็นการอัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะครับ สุดท้ายหากชอบการอัปเดตแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ONLY MAN U ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ